นายวะมึงอยากเป็นพระี่เหรอลงดินายเอาหน่อยว่านายนายมึงลงหน่อยดินายยังไงอยากไม่อยากเจอกับอ้วนโอเวอร์โอเคเด็กเดียวผมอยากเจออ้วนโอเวอร์ด้วยเดี๋ยวจอมพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงกับกูลงเลยเนี่ยมาโอเคผมมีผมมีไม่มีว่ะ เข้ากิจกรรมไม่ทันเลยดิไม่เจอเอาเยี่มไม่น่าทันแล้วชอบคนตีนผมเนี่ยในกิการให้รอคนึงโอเคครับก็วันนี้ก็เท่านี้แหละครับที่จะคุยกันก็เท่านี้ครับผมแต่เดี๋ยวเออเจ๊กับลูกเข้ามาบ้านผมมาผมผมบอกแล้วว่าให้เข้ามาแต่ว่าถ้าจะออกอ่ะเอาโทรศัพท์มาคนละเครื่องแล้วก็เดินออกไปอันนี้รวมสภาด้วยป่ะเนี่ยหนึ่งห้าหกสองบางธุรกิจบางดีแล้นี่ถ้าไม่ให้สงสัยต้องให้หมอมารับนะฮะมึุชกาซิฟทำไม จะแก้มืออะไรมึงก็พูดไปกระปวดท่าที่สี่เฮ้ยพี่พี่เฉยๆก็ทำได้อยู่บักกันกระปวดท่าเดียวไหวเกีจ้าพี่ไหวพี่หรือถ้าเกิดว่าเกมอยากแก้มือก็ได้นะพี่ไหวพี่ไหวพี่ลูกจัดการฮะเอาจีมเอาจีมโอ้ยเฉยๆขอไม่ไหวกูเนาะ เอาเลยเขาบอกพี่ไม่ไหวเปขาด้วยพี่เฉนมาเี่ผมเอาเฮ้ยอะไรนะ่งเอาลนรถครับไปนรม่มีเกาะหรือเปล่าไม่มีเกาะครับไม่มีเกาะไม่ต้องห่วงผมเพิ่งผมเพิ่งมาคุยกันแล้วอ่นไงอรอหนึ่งจุวเดดีเทดดิเป่าหัวกเ่าหูดิเป่าหัวกูดิเป่าหัวกูดิ คลิกซ้ายค้างนะเดี๋ยวจัดให้ดับเดิมใช่ไหมแล้วแล้วพี่แบบกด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 คลิกขวาให้เหมือนคลิกซ้ายเป็นสเตปอ่ะเพราะว่าถ้าเรื่องรู้เรื่องสเตปุบบว่ามันจะไม่ถีบใช่ไหมแล้วพอมันหลังอ่อนอ่ะมันก็จะเล็งรอแล้วมันก็จะได้ต่อยเหมือนเดิมแล้วยิ่งเวลาติดมุมพวกนี้ที่ใช้ใช้เลยนะเพราะว่าติดมุมตรงนี้มันจะไม่ต่อยว่าวพี่ก็ใช้ด้างานเลยนะ ใช้เลยใช้เลยยังไงใช่ใช่ได้เลยไม่บ๊อบอ่ะเออแล้วผมผมผมกอดขาตอนนี้เราเรประสบการ์มันโจ๊กระสการ์มันไอเพิ่งดูมไนอยู่กับผมตลอดอพี่กดกอดแตกเป็นใช่ไหมใช่ครับคลิกซ้ายคลิกซ้ายค้างเอาไว้อ่ะคลิกขวาพี่สามารถกดกอดแตกได้เช่นกันนะพี่ใช้จังหวะเดียวกันเลยแต่ว่าที่เกียร์บอกพี่คือไม่ต้องกอดแตกให้พี่ต่อยอย่างเดียวเลยไม่ใช่หรอไม่แต่หมายถึงถ้าอยากกอดแตกทําได้เหมือนกันเข้าใจปะอ๋อโอเคแต่บ๊อบแต่ว่าแต่ว่าไม่ต้องกอดแตกใช่ไหมที่จะบอกใช่ทําได้เหมือนกันเหมือน พี่มองให้คิกขวาตรงเนี้ยเป็นคิกซ้ายทำได้เหมือนกันอ๋อโอเคมองที่ขวาให้เป็นคิกซ้ายโอเคได้จบกันไปทั้งนั้นดูเยอะเลยมาเทกูหน้างานอีกแล้วพากูเทหน้างานอีกแล้วครบวันน้านกับขอพอนกับครับวันน้นุ๊กไอจูครับชะตาขาดยังนุกครับไอจูชะตาขาดยังทำวินนะสามวินพี่เฉินเต็มยังพี่เต็มโอเคพร้อมนะเริ่มไอเต็มยังดีดิ ได้พี่พี่ไหวพี่ไหวพี่เซนนิดหน่อยไม่เป็นไรไหวเนี่ยเขาเรียกสวนเนี่ยเขาเรียกม้วนม้วนพี่ม้วนไวไปกับว่ายไปนิดไอ้หมวนใช้ใช้ใช้เพื่ออะไรนะตรงนี้ใช้ตรงนี้ใช้เออเอาไปละถ้าเกิดใครแพ้ออกแก๊งเอาไปละใช้ไปพี่ใช้ไปใครแพ้ออกแก๊งเมื่อไหร่ ไอ้นาี่ตมองใช้พี่ด้องวิ่งออกแล้วพี่ใช้ระยะไปเลยแต่ก ok ่อนเล่นกูยึดเพยยึดกล่องเออนั่นแหละยัดไปพี่เออยัดไปติดไอ้ฮีเทียใช้ได้เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละพี่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละพี่ตรงนี้แหละพี่ตรงนี้แหละเออตรงสายเจมมึงไม่พอมือมั้งลุกลงเถอะด อะไรบ้างลไอุกไม่ไหวไอ้ดุไอ้ดูไม่ไหวไอ้ดูไม่ไหวอะพี่ไม่ไหวไอ้ดูไอ้ดูเป็นเหรอไอ้ดูเป็นเหรอใช่ใช่ใช่ไอ้ดูพี่ต้องต่อยธรรมดาเหรอไม่ไไอ้นกมันมันมันเป็นมันเปนอะเอาง่ายๆพี่ไม่ไหวจริงเหรอจริงเหรอออเออต้องฝึกก่อนใช่ปะเออเออไอเอไอ้เจ๊กดีฝึกก่อนฝึกก่นไปอยาพูดถึงมัเหี้อะไรที่ซ้อมมาสืกแม่งสืกสู้กไม่ได้อะไรที่สดเสือกชนะเฉยต้อง ไอฝ่าหิ้วปีกเจมเลยเว้ยใส่เป <laughs> ็นลมไอยันดูคนผมไม่เอาดีกว่าดูคนผมไม่มมมเอาแล้ว,ลวดีชุบเกมเลยเร้อยวิชาสอนสดสอนสดสอนสดก็เลยสอนสดก็เลยสอนสดก็เลยสอนสดนี่คืออะไรบ้างอไไะไรวางแผนจะยึดโอเวอร์หรอ ตอไม่จุบแล้วครับแต่ไม่มีไอเดียแล้วนะหมดตู้แล้วพี่มีที่มีเดี๋ยวของพี่เดี๋ยวพี่เอาคืนให้เห็จมส์เดี๋ยวเจมส์เอามาคืนเดี๋ยวเจมส์มาคืนมาเลยเจมส์อีกวินไงถ้าสองศูนย์ก็จบสองศูนย์นัเต็มยางเลือดเต็มยางเกมห์อมสมแข็นะไหนหอมสมแข็งนะพี่เฉินเต็มยางพี่เต็มแล้วน้องเจมพร้อมยังพร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอกแหมแม่งตาแดงกำเลยสัตว์เด็กก็ต่งเพร้อมแล้ว เจมเบานะตาแดงก่าเลยอ่ะโอเคพร้อมแล้วนะนะเริ่มพี่ไม่แต่รู้ยืนข้างๆนะนายกินได้รู้ยินนะดูตาเจมดิตาแดงก่าเลยอ๋อค้าง,งไว้เลยพี่ค้างไว้เลยเจมเงาหน่อยดีกว่าไม่อ,อะไรเลยเนี่ยสายพี่วิ่งสายไปวิ่งสายไปได้ก่อนแน่นอนอย่างเงี้ยเออยาวๆอย่างงี้ยาวๆลืมจังหวะเฮ้ยม,มุมนี้ได้มุมนี้ได้พี่เออเอเอเห็นไหม เห็นไหมมุมนี้แหละของจริงอุ้ยอุ้ยสัตว์แม่มาดิเจเขาเรียกว่าไอสัตว์มึงไม่เคยเห็นพี่เลี้ยงหรอนักมวยอ่ะเจี๊ยนี่จะไม่มีสมาธิกค่เพาะมึงนี่แหละพี่เลี้ยงมวยทำสนามพูดคนเดียวไหวไปชิวไปชิวไอเจไม่มีทรงเลยอ่ะยับหน้า ถอนถอนถอ,อนออแม่ถอนเละถอนอุ๊ยเจมแม่รักกูรัวนะไปก่อนหนึ่งอยากกันแฟนเหรอเฮ้ยอ,อ,อยากกันแฟนเหรอเฮ้ยนี่ถอนอยู่พี่กูถอนอยู่นี่เป็นไงจบนะเจมต้องไม่พอมือกูได้จริงจริงกว่าเดีเ้ ตีท่าด้วยตีท่าด้วยว่ะยองบุรีไอ้รอบนี้ต้องชุบป่ะพี่หรือหาหมอชุบดิแจกหมอเลยไม่ได้หาหมอเลยเฮ้ยนุ๊กหาหมอนุ๊กยาจกหรือคนไหนวะนุ๊กยาจกหรือคนไหนวะมาครับมาโอ้ยนุ๊กยาจกอยู่ไหมนุ๊กยาจกอ่ะอยู่ไหมนุ๊กยาจกพร้อมหรือยังครับพร้อมอยู่แล้วไอโจครับพี่ มึงเล่นให้กูดิกิมพีทมึงคิดอย่านี้ข้าก่อกิมพีทโจมึงเล่นให้พี่เถอะดิดุกยาจกอ่ะผมอยากเจอเฉินหน้าจาไม่อยากเจอกาผมได้วนะนี่ไอ้นุกบอกกุ้งว่านี่เออฮ้ยโดนได้ล้วกลับมากลับมานไม่ได้แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยหลงฝากเลยพี่อหรไม่เอาดิเอาเองก็เละดิเฉี่ยเราโทรศัพทบจากไอ้เจมเองอะเอองั้นเจมผมขออนุญาตนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ลอดอ่ะก็คงไม่มีโทรศัพท์กลับไปของกาชาเรียบร้อยไม่หรอกแค่โทรศัพท์พอครับไม่ต้องห่วงแค่ตบโทรศัพท์ให้จำพอไอหลงไอหลงเพื่อนไอหลงแต่พี่ไอหลงเล่นแม่งให้เละเลยเพื่อนอูเชื่ออะไรมึงเพื่อนต่อกับมันมันเป็นอย่างที่บอกพี่เราไม่ต้องแบบไป เขาเรียกว่าอะไรเี้ยมันทำได้ทำไมกูจะทำไม่ได้วะจัดไปเพื่อนรักัด้วยเพื่อนรักเออวัดีเล็วัดีครับเล้เอาข้าวให้น้องหน่อยได้ไหมขอจานนึงไม่มีข้าวกันมีมมีให้ครับมีให้เลสพีขอได้น้องน้องน้องหาหกิวข้าวครับเลสมีมีสองจานไม่ให้ให้น้องอีกสักจานได้ไหมขอบคุณครับเลกปักพี่ักให้น้องจานนไหมใครแบบเอาเลยนะซอสเอาเลยเอาสองเอาสองจานมีสองจานเลยไหมเป็นรักเป็นรักจัดไปเพื่อน เฮ้ยเล่นสมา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 ให้หลงน้ำมันตีที <c oughs> ไปเพื่อน <c oughs> เล่นแม่งเลยหลง <c oughs> เป่นสาลัมอ่ะมาตอนไหนปอบยาง <c oughs> ปอบยาง <c oughs> ใครค <c oughs> ไอ้นี่ครับไปรอบทีนะ <c oughs> ไปรอบทีนะครับ <c oughs> ครับผมเลือนเต็มไหมนุ๊ก <c oughs> อ่าเต็มครับหลงเลือนเต็มยังเพื่อนเล่นเต็มเล่นเต็มโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงหลบบอกแป๊บนึงครับ พร้อมนะครับโอเคครับหนึ่งตองาพี่ชายผมครับเชียใช่呀ใช่呀ใช่呀ใช่ยเชีชชชห้าหนึยงหลงสวนหลงสวนได้คืนวิ่ได้คืนหลงได้คืนหลงได้คืนไอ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 หลงสวยไอหลงสวยชี่หโคตรหวาสัตอือ อิ้งวิ่งจากแฟนแด้วยเขาบอกให้อุ้ยทอนทอนมาดิไอ้หลงเอาไปเลยนี่ไงเอาไปเลยไอ้สัตว์ไปมาเลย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 มาดิพี่กูเมามาตีอยู่ในดงไงนี่แล้วดงก่อหญ้าแล้วมันออกไปเลยได้ยี้ได้เฮ้ยไอ้หลงยอดวิ่ง พี่ผมพี่ผมครับพี่ผมไอแก้วเอเดีมาเผื่อหรือมีปะไม่มีอ๋อพี่ก็ได้ะปมันร้อรับพี่เลิฟสวยครับพี่ชายผมครับอันนี้พี่ชายผมแท้ๆด้วยไม่คิดหลงคนโหดเลยว่ะไอสองไอสามปะไอ้เฉิน่ยสองไอสามสองไอสามเพื่อนขี่้งใส่แล้วแอบไปซุ่มซ้อมสักหน่อยเพื่อมาต่อยกันสองคนวะเดี๋ยวนี้คนท้าบ่อยกันด้วยล้อมหนึ่งตั้งเอเดีก่อนใครได้กูวะ กโจฮียอะไรนะโดยโจต่อยดิีทำเห็นมั้ก่อนนะครับนี่เขาพูดถึงโจไหนวะน่ะต่อยกับเด็กเราเปล่านี่นี่หัวเหลืองนี่นี่หมวกเหลืองนี่บอกให้เจอหมาจะกระจี้โจ๊กแม่งเลยไม่เอาแม่งเอาโจ้กันละเออเอาโจ้เราไปหมาจะกระจีแม่งเลยหลงวับยายังหลงวับยายังเพื่อนยังยังยังขอเพื่หน่อยอ่ะอ่ะเปาเปาเปาของไม่ดิของไม่ดีพี่ลิงเจ็ดหนึ่งก้าอันนี้พี่ลิงผมเฮ้ย ถ้าดุ ok um> ้กแพ้ไฟนี้เนี่ยสงสัยจะต้องโดนยึดโทรศัพท์นะไม่มีโทรศัพท์กลับไปเนาะนุกเล่ดเต็มยังครับเต็มแล้วครับโอเคหลงเล่ดเต็มยังอ่ะหนึ่งสองซ้ำวันเอาหน่อยบ้างวันอยู่ไหนวะเอาหน่อยบ้างวันไหววะ ไหวแหละเฮี้ยมึงต่อยมาขนาดนั้นเมื่อวานชิบหายกูเที่ยต่อยให้เป็นเชี่ยจอมปลอมมือหมัดฟุ๊บอหมัดฟุบมีฟุบเอ๊ยสั่งมึงต่อยมาขนาดนั้นฟุบฟอุ้ยเชี้ยหเชี่ยแม่มโหไว้สัตว์อือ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 โดนย้ำเลยอืออือมาเดี๋เพื่อกูทอนทอนเพื่อกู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 ทอนอยู่ต่อหมัดต่อหมัดเพื่อกูต่อหมัดเพื่อกูต่อหมัดเพื่อกูต่อหมัดต้องใช้เออแล้วก็ต่อหมัดนั่นแหละโอ้ยจากกาแฟนทันทีหรือบูทกับ เฮียบุญกลับด้วยวะได้อืมอย่าหน้าเฮ้ย<ห>ได้ได้เฮ้ยอ,อ,อย่าถีบโอ้ยเฮียตอหมันบางหน้านิดเดียวนนะิดเดียวบอกให้นิดเดียว,น,ดดยวนิดเดียวเลยถอนเยอะอยู่เฮียมาทามาสองแล้วพี่เลยไป เพลงหมดยังเพื่อนเอาเพลงไหมเอาเพลงไหมแล้วมีเหลือมีเหลือมีเออ้พ่นีะ่ีพอลก่อนพี่ใครหรอพี่จบค่นพี่พ่อลต่อยกันได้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 ไอ้หนุไม่โหดวะไหนไอ้หนุกก็โหดเหมือนกันหทำอไปเล่นไปจอนแม่งไม่หมูนะเนี่ยเอาไว้เพื่อนไอผมลงไปแม่งเล่นผมยับอ่ะอยากับขี้อ่ะดูแล้วหนึ่งสองหกสองหนึ่งสองหกสอง พี่แพร่นูพร้อมยังหนึ่งจ้เลสเตย์ไอ้ลูกเต็มยังครับเลือสเต็มยังเต็มรับเต็มนะครับอันนี้ใครชนะวัดผลเลยนะใครชนะชนะเลยนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งห้าหนึ่งหกตกลงกันสองจังก็ได้เยมาดิมาดิเออเกียร์พี่เชื่อแล้วมันต่อยเป็นจริงว่ะวิปเปอร์นะหนึ่งห้าหนึ่งหกตกลงกันอยบอกนี้เออมันต่อยเป็นจริงด้วยเสียมันเปิดออีกการหกสามมึงแทงข้าอยู่ไหมว่าเวอร์ได้แล้วได้แล้วสอง สามคืนยัดไปโอ้โดนนำสองคืนคืนหมดอันนี้ไม่้องรีบกดเท่ากันเฮ้ยได้เท่ากันแล้วหนึ่งสองแเจ็ดเอาเลยได้แล้วเอาเลยได้แล้วเอาเลยเอาเลยเลี้ยงไว้ได้กดไม่ยอาเลยนะพี่หนึ่งสองเจ็ดสองเดี๋ยวค่อยดูนี่ก่อนเลยแปดเจ็ดเาดิเอาดิเอาดิเทียนี่เอาดิกินแล้วหาเอาดิกินแล้วมันอายเอาดิเอาดิเนี่แพ้พี่เอาดิเนี่แพ้ เออตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มาด้ลงได้ครับโอ้ยอล้วเวนี่แพ้พี่สั์เ้ยน่ยมึงอยากเป็นพี่อ่ะลงเนนายเอาหน่อยว่านายนายมึงลงหน่อยดินายยังไงไม่อยากเจอของวัวอร์โอเค ผมอยากเจออ้วนโอเวอร์ด้วยเดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมึงกับกูลงเลยเนี่ยมาแก้ง่ายแค่นั้นแหละจบแล้วนี่ไม่ได้ของไม่ได้ของนุ๊กจบแล้วของนุ๊กจบแล้วนี่ถือว่านุ๊กผมไม่เอาโทรศัพท์นะถือว่าโอเคได้ครับไปก่อนไปก่อนเล่นอ่ะมาเนี่ยอ้วนกับนายเลยอ้วนกับนายอ่ะเอามา่พี่ว่ากับผมดีกว่ามาพี่อ้วนา่ะเอ้ยอ้วนกับโจก่อนได้ไหมอ้วนกับโจก่อนเปล่าได้ได้้มือมือเปล่าดิมือเปล่าดิโอมือเปล่าดิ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 พี่เหรอ มีดปามีดอมีดีดมาดิมีดก่อดิผมใส่ก่อยู่อะโจกไปก่ปะโจไปใส่ก่อไดปะกใส่ก่อไดปะวาไม่ใช่ปลานี่เอ้ยไอ้เบดอทีนะครับเหมือนเดิมเบดอัทีนะครับ เด้ก่อนไปรอบทีนะฮะได้ไหมบุญเพื่อนได้ไหมบุญเพื่อนบุญเพื่อนได้ไหมอ้วนบุญเพื่อนได้ไหมผมได้หมดผมได้หมดผมได้หมดได้หมดหนึ่งหนึ่งห้ามบุญเพื่อนดีกว่าทั้น่งหนึ่งอ่าบุญเพื่อนโอเคบุญลมเอาโอเคโอเคมาโดนขึ้นมาล่ะถ้าเกิดไปโดนเพื่อนล่ะเอาไปแล้วแต่จังหวะแล้วกันถ้าเกิดไม่ถ้าไม่ตั้งใจบูถือว่าไม่นับโอเคป่ะโอเคโอเคฮะถ้าเกิดบังเอิญก็แบบไม่ตั้งใจดีมันติดแล้วจะจะแทงเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ขอคนละเรื่องกันได้ก่อนเล่นเล่นกันโนล้เต็มมัวเลเอโกเต็มม้ไหม เต็มครัตมเต็มแลเกาะเกาะห้ามใส่แล้วนะเกาะห้ามใส่แล้วนะบาดยเพนะอ่าหนึสไหนดูเจอกับหัวหน้าแก๊งหน่อยดิวีหนึ่งเฮ้ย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 ก่อหายก่หายก่หายก่หมดก่อหยยมดีมดเฮ้ยวๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหย็ดเคไหนนี่เหัวหน้าแก๊งจริงก็เปล่ามันเนี้ยเหย็ดรูบุดลมบุดมีดีไหมมีไหมมีดีไหมมีมีโอเคมีอ๋อ่านี่ได้ไม่ได้ออกไปโอเคชุบเฟิล์มชุบเลยครับฟิล์มชุบเลยโจ๊กแบงบุดลมเป็นด้วยไอ้เหี้ยเออแม่งบุดจังหวะสามด้วยเชี่ยโจ้กงมีของนี่หว่าบอกกันนะครับเต่บุดจังหวะสด้วยนี่คนนี้ไม่เคยไม่เคยไอ้นี่ไม่เคยข้าทีนิ่งนะอันนี้คือไม่ไม่ใส่ก่อนแล้วถูกไหม ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งไม่ต้องใส่แล้วก็ได้มั้งไม่ต้องใส่กอดแล้วปั๊เบรกก็ได้ทั้งไม่เปลืองจะไม้เปลืองจะไม้เปลืองจะไม้เปลืองขนาดมันไม่เข้าเทนนิ่งไะพี่มันยังพุ่มลมเป็นว่ะพุ่มลมเฟี้ยวด้วยแล้วไม่อต๋าแบบมาป้อมยางป้อมยางครับหนึ่งสองซ้ำเดีผมว่าแม่งแอบฝึกมาแน่เลยโจ๊กโอ้ว่ามันแอบฝึกสองทีอู้ย เลอไม่มีเกาะโอ้โหไอเหียบอจะตายก็ตายไวสิหายพอบอจะตายไวก็ตายไวจนเหลือเชื่ออลืมแบบว่าไม่มีเกานแล้วอ่ะพอบอจะตายไวก็ตายไวจนไม่น่าเชื่อไม่มีตรงเลยจับพี่พี่เป่าหัวมันด้วยบอกว่าไอ้ยรอบนี้ไม่มีเกาะไม่มีเกาะไปมันรู้แล้วมันจําแล้วลอกโดนดอกนี้มันน่าจัได้ไม่ะแล้วล่ะจัจโอ้โห้วจโอ้้ไม่มีเกาะ้ล้วอ้โห้โอ้้อกี้โช้เ้ย้โอ้อ เคยมเาหนึ่งสองซ้ำใครจะต่อนะครับหลังจากนี้นะฮะเอาแล้วเฮ้ยแพ้เกมครับโอ้ยอย่าเอ้ยเกมมันข้ามนะเมื่อกี้ตัวมันสตัรนโจ๊กดูมันสตันมันไม่ได้ัันมสตใชนไม่ใช่หน้าจอผมข้ามเมื่อกี้ไอ้ยอมกันได้ปะโอ้โหเที้ยจริงจริงคือมันข้ามเว้ยเนยกันเลยตะโกนก่อนเต็มจะได้ อ้าวนายนายไหมนายกับอ้วนโอเวอร์ไหมยังไงใส่ก่อนนะครับคุณทุกคนเดี๋ยวต้ใส่ก่อนกัได้อย่า๋ยวดีมันคือแย่งชิงตำแหน่งหัวหน้าเลยเหรอใช่ครับพี่เดี๋ยวผมกะขึ้นนะนี่เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอเฮ้ยเราไปตีเหรียญห้าเหรียญห้าเหรียญลองเตรียมออกเลยโดนห้าเหรียญออกเหรอให้เอ้ยเพิ่งปั้มเกาะปั้มเกาะอะไรยังครับอ้วนปั้มเกาะยังไงปั้มเกาะยังเลือกเต็มนะนายเลือกเต็มใช่ไหมครับอ้วนเลือกเต็มนะครับไอ้เหี้ยนายถ้ามึงลำนะไอ้สัตว เดี๋ยวมาหนึ่งสองซ้ำโอ้โหไปต่อเนี่ยนะนม่ได้ทีเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอเออหื้อหื้อโดนอีกทีหนึ่งแน่นอนวิ่งโอ้โหดี่วิ่งทีเดียวเมื่อกี้เรียบร้อยเลย อย่าอ yeah, yeah, like uh, so so ้วนแม่งออริจินอลไม่บูดลมเลยนีกว่าแม่งแทงสดเลยอะแทงให้ดูแทงให้เด็กมันดูแทงให้เด็กดูเลยดีกว่าไอ้แทงให้เด็กดูหือหือมาเว้ยบูดลมไหนเชี่ยนายแพ้ไปนานแล้วกูบอกให้ถ้าอ้วนบูดลมเป็นกลับไปที่นายตายนะใช่ไปอุ้ยเอาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อย มึงเอามันออกแก๊งดิสัต่งมึงเอามันออกแก๊งดิส่งบอสไหนบอกแล้วตั้งใจซ้อมยังมีแก้ววินยังมีแก้ววินไปรอบทีไงไปรอบที่ไปรอบทีไอ้บังเด็กมึงไงเนี่ยบังเด็กมึงไงเนี่ยเดีส่งบอสกูบังใส่เด็กไม่ไหววะบอสอ้าวหัวหน้ามึงเบื่อผมไม่ยัง อ้วนใส่ก่อนเลยครับอ้วนใส่ก่อนยังอะไรเอาใส่ไปแล้วอ้วนใส่เลยอ้วนใส่เลยจะมันมันไม่เขากลับไปแยกตำแหน่งหัวหน้าแก๊งเลยอ้วนอย่างนี้มันเกินไปอ้วยังไงอ่ะบางยืนบางยืนให้บูดโอ้โหอะไรยืนให้บูดอะไรเฮ้ยไม่ได้โอ้โหเฮี้ยจริงหลงจังครับบอนายถอยไปก่อนนายถอยไปก่อนนายถอยไปก่อนนายถอยมาก่อนใกล้ไปถอยมาก่อนบางขึ้นไปขึ้นมาข้างเวทีเลยอ้าวมาเริ่มเต็มตะคู่นะครับเต็มครับเต็มหนึ่งสองซ้ำอะไรนะผม เออขายแบบแพงจริงนะใช่เงินสามร้อยหกสิบบาทเอง g o o บ b y e เรียบร้อยไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพี่ีวัวแน่แน่มาขีดสายค้างใช่ครับชาวเ่อกี้ใช่ครับชัดเลยครับนี่ว่ะนายต้องมาเอาเลยนี่ว่ะสิ่งอะไรวะสิ่งจักรยานหรือสิ่งอะไรวะเดี๋ยวคู่ต่อไปครับมันมันครับ เกียร์เบฟดวลมีกันหน่อยขอชมเกียร์ไหวบ่างน้องไหวบ่างมีดอยากแทงแม่งนานแล้วไอ้ใจเย็นน้องใจเย็นดีขึ้นมาก่อนทุกคนใจเย็นใจเย็นเบฟไหวไหมครับน้องเบฟไหวไหมนายก่อดหมดยังไหวไหมน้องเบฟถ้าต่อไปเหลือครึ่งหนึ่งพี่สู้อะไรผมวะไม่พูดเลยว่ะน้องเบฟไม่พูดเลยเขาจะไม่ใจ โอเยครับนี่ล้วไหวไหมน้องเบฟไหวไหมเกาหมดเพ้ก่อนหมดมันจะบัาเน้องเอาไปดิเฮ้ยรายยูไมดถึงเบฟเองเลยไม่ถองมาโอเคมาปั๊มเพลงครับปั๊มเพลงตะคู่เลยปั๊มเพลงตะคู่เลยพี่เกียร์ขอเพลงไหนได้ไหมขอเวอร์ดิอมาหนึ่งสองซ้ำโหยังเปิดก่อนทีเผลอด้วยวะอุ้ยเอาแล้วอุ้ยเอยอุ้ยอเออ หือหืออุ้ยเขี่ยไปโดนเหรอวะเอ้ยไม่โดนเนี่เออมันโดนไม่ใช่เหรอวะมีดาเมจ e นั่นะเมื่อกี้เย้เขี่ยโอ้ยโอ้โตีเลตออกหมดเลยให้นายเป็นบคนเดียวเออออกให้นายเอ้าเขี่ยคนออกแก๊งหมดเลยเหรออันนี้พอยนายขึ้นคนออกแก๊งหมดเลยเหรอผมอยารู้ใครจะอยู่กับแม่งมั่งขอระยะเจ็บคอนิดนึงนะครับไอ้โดูมาเลยกียร์เบสมาเลย มาลงเลยเกียร์เบฟลงไปเลยทักไปไลยกินไม่อยูข้าวอะสู้หนึ่งหนึ่งกูไม่เก่งอะที่เผลอกูเก่งไอ้บังวิ่งไม่เอาทรงเลยบังข้าวนะครับข้าวนิดนึงกันเลยอันนี้ฝากเนื้อางเลยอ่ะเกาะไหมถามก่อนเกาะไหมไม่เกาะดีกว่าไม่เปลืองไม่เปลืองไม่เบฟไม่เกาะไหมไม่เปลืองฝังเปล่าฝังก็ได้ให้มันนอนอยู่ใช่ฝังไม่นายป่ะ มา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 เกียร์เบฟนะถืออาวุธนะครับเลือดเต็มตะคู่ใช่ไหมเลือดเต็มตคู่นะเลือดเต็มตคู่นะครับ้หนึ่งสองซสวัขอดูขอดูขอดูเออฟีฟินนี่ฟินนี่กูชไป้เอาเามึงชุบเลยไ้านุ่เบฟไปสู้เลยเหรอะแม่เลไปสู้เหรออะไรไม่มีเพน เราเป็นนะครับไม่เพลนเราไม่กดเพลนอ่ะเราไม่กดนะกดสิกดเพลนด้วยกดเพลนด้วยโอเเคคโโออ้โหหมดจะไม่กดเพลนก็ไม่กดจริงแล้วเชื่องจริงเลยครับเรื่องเอ้ดีก่อนมีีไอ้พี่น้องไอ้วิลเลียมวิลเลียมวิลเลียมอะไรสักอย่างโอ้โหไอเกียรก็มาสะโหดเลย ยังก็มีเรื่องส่วนตัวในใจมาเฮ้ยเกลีก่ยเบ๊กไม่ได้ปั๊มเพนอ่ะก็ปั๊มด้สิเมื่อก,กี้ถึงปั๊มก็ตายอยู่ดีอ่ะเ้ยเกินไปน้ปองออสปาราซอสเบฟจะกลับสักทีด้วยหุบปากไปเดลุกระเป๋ากระเป๋าเบฟเลือดเต็มอย่างปั๊มเพนเลยมีเปล่ามีพอหรือเปล่าเพนอะมีพอหรือเปล่า เฮ้ยอย่าดูถูกบีซีเว้ยน้องหัวแก๊งบีซีนะเว้ยหัวแก๊งบีซีนะเว้ยมาแล้วเราพร้อมไหมครับสามสองหนึ่งบูลหล่อหมอโอ้โหเชี่ยเอามาหิดวะไอคอมันไม่คิดใจดีแล้ววะ พอแล้วพอแล้วพอแล้วแม่งโหดว่ะเอาไหนคู่พ่อลูกไหนอะคู่พ่อลูกไงโจจอน่ะดิโจจอนัดเปล่ามาดิลงมาเลยมัดเปล่าโจจอน่ะมาดิจัดกไปเลยคู่นี้วะจมอดไปดิพ่อลูกมือเปล่าไปมาดิไปเดียวจบไปเลยเออ้มาดิมาดิโจจอน่ะลงมาเลยพี่เิอา้กรอบเออปาดเบ๊กให้ ยาเส้นอะไรครับซิก้าสมมบี้อ้าวจอร์จอเลื่ดเต็มทั้งคู่นะ1,2,3มัหนึ่งสองแต่ให้เขาไอ้นี่กันกู้อยากเห็นไอเนี่ยเฉินลิมากเลยชิบหายน้องมวยเป็นคนละรุ่นไม่ต้องมวยอะของเนี่ยแหละไอเกียรไปหาพี่รันแกนะไอ้จอร์ทำไมไอจอร์ต้องต่อยกับโจวะพอลูกพอลูกพอลูกกัน เฮียเอียเป็นคนมึงส่งลูกเรียนไม่ส่งเด็กเรียนกูบอกให้เป็นอ้เฮียกูดูทรงแล้วเฮียเป็นกลมึงดูดิมันส่งลูกเรียนมันลืมส่งเด็กเรียนเฮ้ยเฮ้ยมันสวนอยู่นี่ไงเพื่อนกูเอาเฮ้ยี่เไอ้เฮียรู้ว่าพ่อกับลูกมันคนละรุ่นไอ้เฮ้ยเแอบแอบแอบมุมก่อนเพื่อนแอบมุมก่อนพี่เฉียนครับมีคนมาหาหน้าบ้านใครอ่ะพครับพี่เขาบอกให้พี่ไปจ่ายตังค์สัตว์เฮ้ยเป็นนะพวกมึงเท่าไหร่ครับฟุทธ 1550้าพันหครับห5 5 0้าสิบโอเคเอ้ยไอจอนจอนเพื่อนเอแบบนี้เดกจานหนึะมาห้าบันมาเหรอเื่อนพดครครับแฟนใหม่หรอวะตีมีเอดีปะเปล่าไปแล้เปล่าครับตีมกัเสอทีมึงเืพี่เปล่าหนึ่งสามห้ครับเท่าไหร่ครับ เดี๋คุณพี่รอสักครู่นะครับเดี๋ยวคุณพี่จะรอครับแหมเสียงออดเสียงหวานเลยนะหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดคุณพี่รับเดีวครับแมวแมวแมวมีไหมมีใครจะดูกันอีกไหมครับมีไหมไม่มีก็หมดแล้วนะเฉลี่ยได้ไหมครับมีไหมแมวพี่อยากรังแกขอร้องเลยจริงพี่พี่จันไม่มีใช่ไหมไม่มีนะหมดแล้วนะเรียนเป็นไงหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหมดแล้วครับเอ๊ครับไม่ต้อตามนั้นไป ไม่รักเนี่ยเฮ้ยพี่เชิญเดี๋ยวเราไปถามตำรวจห่อยว่ายังไงแล้วเราจะได้นัดถูกพี่พวกอะไรหรอไม่ต้องรอเขาติดต่อมาตำรวจติดต่อมาไม่ใช่หรอไอ้แพ้อย่างนี้แล้วจะไปดูแลเกาะได้ไงวะเฮ้ยเย็ดโดเกาะใช้อาวุธพอดูลูกป้าใหม่ไหมเนี่ยพาเชที่มึงถืออ่ะใครเขากลัวมั่งบนเกาะพอลูกพอลูกไม่เห็นพอลูกพอดูลูกว่ะพี่เจมกับอะไรทุเลยยกเว้นป้ามีป้าไม่กลัวคนเดียวหนึ่งห้าหกสองครับมีใครกลัว เฮ้ยเอามาโหจะเยอะเลยไม่แบกเขาดึงไอ้พวกเราแครเข้าวป่ะมีข้าวข้าวอีกไหมโจข้าไหมโจโจข้าไหมอวกราเอ้า่ไ้เจ้าเราไหมขอรถหน่อยรับแล้เราคข้าไหมรถว่างหรือเปล่าแล้วบิดเอาข้าไหมโจข้าไหมไอ้โมจิข้าไหมผมด้านแล้วผมด้าแล้วผมด้แล้วหนึ่งแปดแปดครับเกียวข้าวป่ะพี่ไอ้ออนเปานึ่งนึ่งวันนามาโชว์ จะเข้าไปไหนกันนะรถไหนครับรถไหนครับเขาเข้าเลยดิดังเต๋า6-8สรุปให้ฟังไหมแต่เรุปอะไรอ่ะสรุปไงเรื่องเนี่ยเรื่องอะบ้ามาวันนี้กับพรุ่งนี้พักแล้ววันที่22เริ่ม3ทุ่มอุ้มใครถึง20นะมอเริ่ม3ามตุ่มมอใช่เริ่ม3ทุ่มวันที่22นะโจ๊กโจ๊กกับพรุ่งนี้บังเขาปะบางพ่อครับอนตอนเขาก็กระซิบใส่ผมครับ นี่หรออ้ยออ้ยโอ้ยเฮียเฮียยเฮียเฮย่ฮียเขาวิ่งชนเราเอาแรกบอกพี่เจว่าที่อะไรี่ปนเหรอี่บอกข้าไหมทีอ้าข้าเอา้ากอาเอาเอาอเออเฮียารถ่ายแม่งโยกมได้โอ้หเฮียลจะดูได้ไหมล่ะผมจะก็ดูเรื่องใช่ปะไอวอก็าวอปอ่าผมผมขอใจแลกเบอร์โทรหน่อยดิเบอร์โอ้โดนปนเขาแม่งไม่อยู่เหัว I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of I just me. wanna be the best at what I know.